สวัสดีครับ พบกับรายการย้อนนาทีคดีดัง กับผมพาทิตย์วิวัฒน์มนัสกุลครับ เชื่อว่าถ้าพูดถึงคดีหลอนที่เกิดขึ้นในเรือนจำแล้ว หลายคนคงต้องนึกถึงคดีในตำนานอย่างเรื่องกิ่งแก้วลอสูงเนินครับ นักโทษประหารหญิงที่ถูกยิงกว่า สิบห้า นัด ถึงจะเสียชีวิต และเป็นเรื่องราวที่ถูกพูดกันปากต่อปากว่ากลายเป็นวิญญาณเฮี้ยนเฝ้าเรือนจำ วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมย้อนอดีตไปไขคำตอบกับเรื่องราวของกิ่งแก้วลอสูงเนิน ซึ่งเธอเป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา และได้เข้ามาทำงานในกรุงเทพ โดยเธอได้รับความไว้วางใจจากครอบครัวหนึ่งเป็นอย่างมาก จึงได้จ้างเธอมาเป็นพี่เลี้ยงลูก ซึ่งเป็นเด็กชายวัยหกขวบ จนกระทั่งวันหนึ่ง นางกิ่งแก้วได้ร่วมมือกับโจรผู้ชายสองคน หนึ่งในนั้นเป็นสามีของเธอ โดยได้ทำการจับเด็กชายที่เลี้ยงอยู่นั้นไปเรียกค่าไถ่จากพ่อแม่ของเด็ก โดยตามแผนการนั้น พ่อแม่เด็กจะต้องโยนเงินลงจากรถไฟตามจุดที่กำหนด แต่ก็เกิดปัญหาขึ้นเมื่อเวลาส่งมอบเงินนั้นเป็นช่วงเวลากลางคืน ผู้ปกครองของเด็กมองไม่เห็น จึงทำให้จังหวะโยนเงินนั้นผิดพลาด ส่งผลให้พวกโจรโกรธแค้นและแทงเด็กเสียชีวิตในที่สุดเพื่อปิดปากแม้ว่าขณะนั้นกิ่งแก้วจะพยายามห้ามพวกโจรไม่ให้ทำร้ายเด็ก แต่สุดท้ายเด็กก็เสียชีวิตและถูกนำศพไปฝังก่อนที่จะแยกย้ายกันหลบหนี ซึ่งจากการชันสูตรศพนั้นพบว่ามีเศษดินอยู่ในปอด แสดงให้เห็นว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่หลังจากที่ฝังศพ ด้วยการกระทำของเธอนั้นกิ่งแก้วจึงถูกจับและถูกตัดสินประหารชีวิตในเวลาต่อมา ซึ่งในเวลานั้นสภาพจิตใจของกิ่งแก้วย่ำแย่มาก โดยเธอนั้นเคยพยายามฆ่าตัวตายเพื่อหนีโทษประหาร และเธอยังได้ยืนยันความบริสุทธิ์ของเธอในคดีว่า ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้เป็นคนฆ่าเด็ก เธอขอร้องว่าได้โปรดอย่าฆ่าฉัน ฉันไม่ได้ฆ่าเขา เธอพูดซ้ำซากแบบนั้น แต่ก็ไม่ได้ทำให้เธอรอดพ้นตามที่ร้องขอ เมื่อถึงวันประหารกิ่งแก้วถูกส่งไปยังลานประหาร เพื่อทำการประหารด้วยการยิงเป้า กระสุนนัดแรกที่พุ่งออกไปถึงตัวเธอ สร้างความประหลาดใจให้กับเพชฌฆาตอย่างมาก เพราะภาพที่เห็นคือเธออ้าปากหายใจไม่เสียชีวิตในทันที จนยิงนัดที่สอง สาม และสี่ เธอก็ยังหายใจและมีชีวิตอยู่ แม้เลือดจะออกมาก็ตาม เธอถูกยิงกระสุนอีก สิบห้า นัดก่อนที่จะเสียชีวิตในที่สุด มีงานเขียนของพัสดีท่านหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ระบุว่า จนเมื่อถึงวันประหารขณะที่นางกิ่งแก้วโดนคุมตัวไปยังแดนประหาร นางพร่ำเพลออยู่ตลอดเวลาว่าฉันไม่ได้ผิด เมื่อเข้าสู่หลักประหารเพชฌฆาตก็เตรียมตัวลั่นไกไปที่หัวใจของนางกิ่งแก้ว เสียงปืนชุดแรกดังขึ้น กระสุนพุ่งสู่ร่างนางกิ่งแก้ว จากนั้นเลือดก็สาดพร้อมกับเสียงโหยหวนของนางกิ่งแก้วว่า ฉันไม่ผิด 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 เพชฌฆาตตกใจมากที่นางกิ่งแก้วยังไม่ตาย จึงยิงใส่อีกชุดหนึ่ง เพื่อที่จะให้นางกิ่งแก้วพ้นทุกข์โดยเร็ว แต่ปรากฏว่านางกิ่งแก้วก็ยังไม่หมดลมหายใจ และยังตะโกนโหยหวนด้วยความทรมานว่า ฉันไม่ผิด ทางผัสดีและหมอประจำเรือนจำจึงรีบเข้าไปตรวจสอบที่ร่างนางกิ่งแก้วอีกครั้งหนึ่ง และผลปรากฏว่านางกิ่งแก้วนั้นมีหัวใจอยู่ที่ด้านขวา ทางผัสดีจึงต้องวัดเป้าอีกครั้งหนึ่ง และทำการประหารใหม่ และคราวนี้นางกิ่งแก้วได้พ้นทุกข์แล้วเสียที พร้อมกับพูดสุดท้ายว่าฉันไม่ผิด แม้ว่าเธอจะเสียชีวิตไปแล้วก็ยังมีเรื่องเล่าปากต่อปากว่า หลังจากที่นำศพของเธอมาไว้ที่ห้องเก็บศพ ยังคงมีคนได้ยินเสียงฉันไม่ผิด ดังจากในห้องซ้ำแบบนี้ตลอดเวลา และทุกวันนี้ยังมีผู้พบเห็นเธอเป็นผีวนเวียนปรากฏให้เห็นที่เรือนจำบางขวาง เรื่องราวของเธอเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมาก บางคนถึงกับมองว่า หรือจริงๆแล้ว เธออาจเป็นแพะ ไม่ได้ทำความผิดจริง วิญญาณถึงไม่ยอมไปไหน ขณะที่มีการเปิดเผยความจริงอีกด้านหนึ่ง ถูกเปิดเผยให้พัสดีในเรือนจำ หลายคนเล่าว่านางกิ่งแก้วรักเด็กคนนี้มาก รักเหมือนลูก และเมื่อวันที่เด็กถูกสังหาร เป็นวันที่นางกิ่งแก้วไม่อยู่ ทางฝ่ายสามีจึงลงมือสังหารเด็กเสีย ฝ่ายนางกิ่งแก้วกลับมาและไม่พบเด็ก ก็รู้ได้ทันทีว่าอาจเกิดอันตรายกับเด็กคนนั้น นางจึงออกตามหาเด็กและมาพบรอยดินที่เหมือนเพิ่งฝังเสร็จใหม่ นางกิ่งแก้วจึงลงมือขุดจนพบร่างเด็ก แต่ไม่ทันการเสียแล้ว เด็กหมดลมหายใจไปเสียก่อน นางกอดศพและร้องไห้อยู่พักหนึ่ง เป็นเวลาเดียวกับที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนำกำลังบุกจับพอดี นางกิ่งแก้วจึงตกเป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าคนตาย นี่คือคำสารภาพที่นางกิ่งแก้วได้เคยพูดเอาไว้กับพัสดีภายในเรือนจำ ซึ่งในเวลาต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จับสามีของกิ่งแก้วได้ ชื่อนายเกษมหรือเสริมสิงลา ซึ่งสามีของกิ่งแก้วโดนประหารชีวิตเหมือนกัน และอีกคนหนึ่งคือนายปิ่นพึ่งญาติ หลังจากเหตุคดีนี้ผ่านพ้นไปประมาณ ยี่สิบ ปี ก็มีข่าวว่านายปิ่นไปบวชพระ ซึ่งบวชนานแล้ว แต่ไม่มีใครรู้ว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ยังเป็นเรื่องที่ไม่มีใครทราบ อย่างไรก็ตามเรื่องราวหลอนยังคงมีต่อเนื่องในช่วงเวลานั้น เพราะได้มีการกล่าวอ้างจากบุคคลในเวลานั้นบอกว่า กิ่งแก้วลอสูงเนินเป็นผีที่หลอกหลอนคนที่อยู่บริเวณภายในเรือนจำและรอบข้างเรือนจำ และผู้คนในบริเวณนั้นจะได้ยินเสียงของกิ่งแก้วพูดแต่ว่าฉันไม่ได้ทำ จนเกิดเป็นความหลอนทำให้ผู้คนแถวนั้นและนักโทษต่างหวาดกลัว แต่อีกข้อมูลที่น่าสนใจคือไม่มีใครยืนยันได้ว่ากิ่งแก้วได้หลอกหลอนคนในเรือนจำและคนรอบข้างอย่างที่มีคนกล่าวอ้างหรือไม่ และเรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนาให้ค้นหากันต่อไป และนี่คือเรื่องราวของกิ่งแก้วลอสูงเนิน สำหรับวันนี้ย้อนนาทีคดีดังต้องลาไปก่อน คดีดังคดีต่อไปจะเป็นอย่างไรต้องติดตามครับ สำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ